อืมเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวบอยมา เลาะขุดมันแซงกับแม่นิดคือเก่าครับผมมื้อนี้แม่นิดครับ
นี่ค่ะ
<laughs>
มื้อนี้มาก่อนลูกชายหลาอยู่ค่ะลูกชายหลาเฮ็ดอีหยังบ่อยู่
มั่างเถียงครับมั่างเถียงสิเอาเฟืองไปไว้ครับ เดี๋ยวเอาเฟืองไปไว้ให้งัวนะครับ ก็เลยมั่างเถียงบ่ได้มาง่ายตอนนี้ก็เที่ยงกว่าสิบ่ายโมงเลยเด้ครับผมพี่น้องครับบ่รู้ว่ามื้อนี้สิได้มันบ่นะครับ ได้โลนึงก็ยังไข่เนาะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดไปติดตามกันครับมาเบิ่งมันเมนิดเมนิดได้อยู่เด้ครับผม นี่มันอีเมนิดได้อยู่ครับ นี่ โลกลัวกลัวนี่แหละครับผมพี่น้องครับโอ้ยหัวสับก็มีพี่น้อง
ซับอะไรหลายสุด
เฮ้ย
บ่ซับบ่แม่นบ่ซับบ่แม่นคนมัน
มาบ่เป็นใกล้ๆเด้ครับผมพี่น้อง โซเชียธุระโซเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วครับผมพี่น้องเบิ่งที่ครับมาหากิน รอบบ่ายครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิโซสิมานบ่เดี๋ยวไปรุ่นไปติดตามกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลูกหลานนี่ด้วยครับผม โผติ้งนึงครับผมนี่ นี่มันขาดจากนี้ครับ ขาดจากติ้งนี่ครับ โอ้ย มีหัวบ่พี่น้อง นี่ถ้าได้กับหัวแหลกเลยล่ะครับของบาวบอยครับ ขาด ขาดใส่อีกแล้วเนาะพี่น้องนี่ ครับ โอ้ยเนาะ โอ้ยเบิ่งในพี่น้อง คุณน่ะ เบิ่งโอ้ยมุน มุนเหรอพี่น้องคนละหัวครับกับบ้าบอยเห็นเมื่อกี้ฮะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ หัวบักงามหนึ่ง อุ้ยคุณน่ะ ยันจะบ่ได้หนึ่งเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง <laughs> นี่ครับหัวหนึ่งที่บาบอยเห็นไว้ครับ นี่ ขี้กับที่บาบอยนั่มครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับหัวนี้ครับ นี่นี่นี่ ผึ่งได้แล้วได้แล้วสองหัว ครับโอ้ยแม่หัวมากามหนึ่งแม่ งามอยู่ครับผมพี่น้องซ้ำนี่ก็งามครับผมพี่น้องคน สีสวยเลยครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันอีกครับพี่น้องครับ ลงอีกแล้วครับผมพี่น้องลงอีกแล้วลงอีกแล้ว นี่ มันลงติงครับผมพี่น้อง ติงหนีบ่มีติงนี่ก็ขาดอุ้ย คือขาดคือขาดพี่น้อง นี่นี่ ติงนี่ขาดติงนี่ขาด โมเมนติงสุดครับติงขาดเพิ่น น่าจะมีหัวอยู่ครับพี่น้อง นำหาติงเอ้าติงบ่เห็นเอ้า บ่เห็น หรือว่าจะเป็นติ่งที่ว่าบอบอยเอานั้นบ่จักหรอพี่น้อง นี่ขาดครับนี่ นี่มานำติ่งนี่ครับ อันนี้ข้านครับข้าน อืมนี่นี่ทอง นี่ทองไว้ๆแล้วพี่น้องนี่อันนี้ข้านเพิ่นครับข้านต่อกันกับตัวนี้ครับ อืมติงเพิ่นลงครับผม เบื้องหัวนี่ครับพี่น้อง แม่คือห้องแม่ ซับบ่แม่ โอ้แต่เสียดายแท้ อืม พี่น้อง แบบสวยเลยครับแบบสวย อุ้ย เอ้ยผู้ใดพี่น้องอุ้ย มาแล้วมาแล้ว อุ้ยพี่น้องเบิ่งหัวนี่ครับ สองโลสองโล <laughs> คุณนะครับข้อมูลซืนมากกับล่มตัวพี่น้อง <laughs> แม่ ความมวลซืนมันมากกับลม เออลมมากอะคนกับมวลครับผมพี่น้อง <laughs> หัวใหญ่ใหญ่พี่น้องหัวนี่ อุ้ยจะเมียนหมันเอ้ยนึกว่าสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลูกมาคำมือนี่ให้ลูกขุดเอาขุดเอาเด้อ ปู่ย่าเอ้ยเจ้าที่เจ้าทาง ลงอีกแล้วพี่น้องลงอีกแล้วโอ้หัวนี่หัวน้อยๆครับ นี่ลงนี่ครับผมพี่น้องนี่ อันนี้ก็ฝังไว้คือเก่าครับ หัวซ้ำวังหันเด้อปู่ย่า อืม อืมพี่น้องโอ้หัวงามอยู่ครับแต่บ่ใหญ่กะงาม พอดีครับพอดี พอดีแซ่บครับซ้ำนี่ ดินผุๆครับผมพี่น้องครับ หัวหนึ่งครับพี่น้อง หัวน้อยๆ เรียวๆนะครับ หัวน้อยๆเรียวๆ กลมๆมนๆโอ้ยพอดีครับพอดีแซ่บเลยครับผมพี่น้อง หนึ่งแซ่บครับซ้ำนี้ครับ พี่น้องผม ห่างเอาแบบทุลักทุเลเลยได้ครับผมพี่น้อง หัวหนึ่งครับ หัวหนึ่งหัวหนึ่งโอ้ยขาของเคี้ยเคี้ยของขา โอ้โอ้นั่น บ่ได้เอาง่ายๆเด้อพี่น้อง ทัศนียภาพ แบบรวมๆนี่เอา บ่เป็นตะเบิ่งแต่เด้ครับผมพี่น้อง ได้แล้วครับ หัวจิกกี้จิกกี้ ครับอันนึงครับ ขาดจ่อยนี่พี่น้อง เห็นหัวทออย่างไรไหม นี่ อันที่สองอันที่สองในกองหันแน่นอนนึงครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ เสียงอาชีเขาเด้อครับ น้อง เห็นไหมเอ่ยเห็นอยู่บ่ครับพี่น้อง เห็นพ่อล่างๆอยู่บ่ เห็นพ่อล่างๆอยู่บ่ครับ นี่มาได้แล้วได้แล้วอุ้ยสองหัว ปาด ปาดพี่น้องเบิ่งเนี่ย เศร้าขึ้นมาสองหัวเลย อืมนะครับผมพี่น้องครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ เพิ่งครับผมเมนิดกับก้นอยู่ข้างบนพุ่นครับ นี่ครับมองเอามันแซงครับผมพี่น้องเบิ้งลักษณะครับ นี่ ปฏิว่าบ่บ่อยเป็นตะกนง่ายแต่ปฏิว่าบ่แม่นได้ครับผมพี่น้องเพิ่น เบิ่งที่ครับมองบ่บ่อยบุกครับ นี่ ทางเอาได้ครับพี่น้อง ปลาหกก็อย่างนี้ครับผม นี่นี่เราก็บ่หมุนแล้วครับเรา ยันเราข้านออกบ่ได้ครับ <laughs> นี่มองบ่บ่อยนั่งครับผม ฟังข้างหลังก็เป็นเซ่ครับเป็นหิมน้ำหิมเซ่ มั้งครับผมบรรยากาศ ขุดมันครับผมพี่น้องมื้อนี้ ขุดมันขุดมันแซงครับพี่น้องจ๋า อืม สุดแล้วพี่น้อง คานเพิ่นสุดนี่คานคานเวลาคานเพิ่นสุดคานเพิ่นสิเน่าเน่าครับเพิ่นสิเน่า เน่าไป เมื่อกี้เอาสองหัวนี่ครับสองหัว สองหัวนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผมพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้ระบบแม่ท่วงแน่ท่วงแน่หยัง
ย่างเลย
นั่นคือนั่นท่วงแท้
บ่พอบ่เห็น
เอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
คนน่ะเครือมันหลายหลายแล้วมันเข้าไปนี่ละคนน่ะพุ่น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  คนมันมีหัวเขาเมื่อบ่เด็ เมื่อบ่ ตัดเลย
จักหน่อยก่อน
เออโอเค
มึงไม่ได้ขุดมันครับพี่น้อง
มันก็ขุดย่างยากเด้อค่ะโลละร้อยก็ซื้อโลเด้อค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาบ่อยขุดมันต่อก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับผมพี่น้องเคลียร์มันแซง เครือมันแซงนะครับผม เครือพันจิต ดำดำ เดี๋ยวบ่บอยไปเห็นใบมันเดี๋ยวบ่บอยที่ถ่ายใบให้เบิ่งครับใบมันแซงครับ ว่าเป็นแบบใดครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เบิ่งเครือไปก่อน เบิ่งเหงาเพิ่นไปก่อนครับแต่ว่า ช่วงหน้าฝนเพิ่นสิมาจกเอาครับผมพี่น้องดินรวม ดินผู้รวมเพิ่นจะคั่นจกเอามือคั่นจกจกจกค้ำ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 ไปเรื่อยๆนะครับ จนว่าพ่อหัวพุ่นแล้วครับเพิ่นจัง
ช่วงหน้าบกก็สันตัวลูก
ช่วงเออช่วงหน้ามันกำลังบกเนาะแม่
อืมช่วงหน้ามันบกใหม่ๆ
<coughs> ใส่แม่
เอา
ใส่ นั่นแม่นิดพอแล้วพี่น้อง ได้หัวหนึ่งแล้วครับ
มัน น่ารัก
เดี๋ยวบ่บอยไปเห็นใบมันแซงเดี๋ยวบ่บอยที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นว่าใบมันแซงเป็นแบบใดลงให้เบิ่งแน่ว่าซั่นครับเดี๋ยวบ่บอย ออกจากดง แล้วก็สิ ไป เบิ่งใบมันแซงให้พี่น้องนะครับผมพี่น้องครับ ตุ้งติ้ง อืม นี่นี่ท้องกากขึ้นบัดนึงพี่น้อง บ่บอยพอจริงนึงครับ จะได้ห้องบ่ครับผมพี่น้อง
ของต้นครับ
โอ้
อืม
โอ้ my god
มาที่นี่
ไปทางไหนมาทางไหนเนาะมาถามข่าวกันเนาะพุ่นน่ะพี่น้องซับขาดจ้อย เอ้ยอยู่ใส่แล้วเนาะแม่เอ้ย ซับขาดจ้อย เบิ่งนี่ครับผมขั้นบักใหญ่นึงนี่ครับขวนเพิ่น นี่ถ้าไปซับขาดมองไหนพี่น้องเอ้ยน้ำก่อนอุ้มบัดนี่
อืม
น้ำก่อนน้ำก่อนพี่น้อง น่าจะเป็นหัวอยู่ครับ
คนแม่บอกว่าบ่อยมารุ่นแม่แม่แม่บ่รู้เรื่องนี้กัน
โอ้นี่บ่ฮึ นี่บ่พี่น้อง ใช่ล่ะอันว่าหันพี่น้องสิเอามาต่อเบิ่ง <laughs> ใช่ล่ะ ว่าสิเอามาต่อเบิ่งครับมันแม่นบ่ เบิ่งห้อยปาดมันก็คือบ่คือแท้พี่น้อง แม่นอยู่บ่
เอามันอีไอ้ก็น่าจะ
แม่นอยู่บ่พี่น้อง เนี่ยห้อยอีกแล้วพี่น้อง
ต้องก็มันขากระลูก
น่าสิแม่นอยู่ครับ แม่นบ่แม่นก็กวนเบิ่งครับผมพี่น้อง ก็สิหัวท้อ อีหยังกูดิพี่น้อง อู้บานี่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่มัน
ใส่แม่ ใส่ โอ้ได้มักต้องแรงสองอันพุ่นตอนนี้ <laughs> โอ้ย
มันจังไหนมาติดกันอ่อนตอนอยู่
นี่มาเบิ่งมันใหญ่บ่บ่เสียวขึ้นให้พี่น้องผม
เอา
ต้อง
หลดเอาหลด ว้ายชักละบอย
เอ๊ะ
ชักดูถึงลูก
บ่อยากได้อยากดีแล้ว
ว้ายชักละบอย
โอ้ คือสิหลายแค่
ยิ้มกันอยู่นี่ลูก
โอ้จีมกันวะนะบ่พอนี่เนาะแบบนั้น
นี่ก็ข้างหัวหนู
นี่พี่น้องลงหัวเลยเด้ครับผมพี่น้องครับ ลงหัวแล้วโอ้ยเหงาคุณหน่อยเถอะแม่ โอ้ย ว่าไง โอ้ย บ่สมศักดิ์ศรี แต่บ่บ่อยก็มากินหัวซ้ำนี่นะครับผม ใส่เป็นคำเป็นคำหนึ่งโลดครับ ปากจักบ่สีก <laughs>
คือมัน
น้อง โอ้เอียงอ่ะ มันปึกเลย โอ้ยกลบ่ถนัดเอวสิหัก นั่งหันหลัง ทางข่อยพี่น้อง เปลี่ยนทางไปก่อน นี่พี่ครับ นี่พี่น้องลงหัวแล้วครับลงหัวแล้ว ว่าบ่แม่นลงหัวแม่นลงติง <laughs> ลงติง
ไม่มีใครเรียกชื่อของตัวเองเลย
ทีมงานก็บ่แล้วเขาแล้วน้ำก็บ่มาดอกพี่น้อง แต่เมนิดนี่ล่ะเพิ่นแล้วแตะกอนหมู่ครับ ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว นี่ เอ้ยพี่น้องเพียเพียเพียพี่น้องเพีย เพียจังได้มันตัวนี้พี่น้อง <laughs> คุณนะ หัวปากงามหนึ่งครับ ครับผมพี่น้อง
บอยละบอย
ครับ
คนละละลูกหลานละคนละ
เพียมันบ่
อืมคนละละละเขาเจ้าจกเขาเจ้าก็สิจก
ห้อยเขาเจ้าจก
ฮะ
ห้อยเขาเจ้าจก
นี่ละละมันจกมันก็มีหัวอยู่เขาเจ้าบ่จกถึงจังไดมันอันนี้มันแก่มันย่านมา
<laughs>
อีหลีเด้มันเนี่ยล่ะ
มันก็เขาก็มาเรียกหมองเขามันจกนี่ล่ะที่เขากลอยู่นี่ก็ได้ เบิ่งนะครับผมพี่น้อง <coughs> อีกหัวหนึ่งอยู่นี่ครับ ใช่ล่ะ นี่พี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ครับขวัญเพิ่น เพิ่นที่มีหัวบ่ครับพี่น้อง ดี ก็โออยู่นะ นั่น สวยๆอยู่ครับพี่น้องครับพี่น้องผม เออ เจ้าหากินตั้งแต่บ่ทันได้อันนั้นพุ่นเดะครับผมพี่น้องมัน แต่ น้ำท่วมพุ่นครับ เจ้าฟ้าว อืม อืม ต้มให้คุณยายครับ คุณยายล้างต้มเพิ่นมักกิน นี่หัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย มันค่างาใหม่ทั้งเครื่องครับ มันเป็นงา งาใหม่ทั้งเครื่องมันคุยกันอยู่ครับพี่น้อง ท้อลูกอมแมวนี่ครับ นะครับ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย สาบสละละ คุณพี่น้อง เอ้ยถ้าบ่เป็นของหวานก็บ่เสียบ นี่ครับพี่น้อง หัวงามอยู่ครับหัวนี้ซับจ่อยซับจ่อย ครับ เบิ่งครับผมพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับ ว่ามันสิไปอยู่ลักษณะใดแบบใดครับพี่น้อง นี่เงาเพิ่นครับผม
สั่นที่ดินก็มีนะ
เราก็นำข้านเพิ่นไปจังซี่นะครับนี่ข้านเพิ่นเพิ่น สิแยกออกจากโตนี่ครับ อันนี้เราก็ฝังไว้คือเก่าครับนี่ ฝังไว้ครับ ถมไว้คือเก่าครับ โอ้ โอ้ต่ออยู่ข้างครึ่งพี่น้องผม ลงแล้วครับหัวนี้ครับ หัวนี้ลงแล้ว หัวนี้ลงแล้วลงแล้วครับพี่น้อง นี่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว หนึ่งหัว ครับผม นี่ครับผมพี่น้องครับนี่มาเบิ่งเขี้ยมันครับ เครือมัน แซงใบมันแซงครับ ใบมันแซงมันจะเป็นแบบนี้เด้อครับผมพี่น้อง คล้ายๆกับใบตดหมาเนาะแม่เนาะ มันจะเป็นคล้ายๆเขี้ยตดหมาใบตดหมาครับเป็นเขี้ยเป็นเขี้ยคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าใบตดหมานั่นมันจะเป็น เป็นขนบ่แม่นฮึ มันจะเป็นขนแต่ว่าตัวนี้มันจะบ่มีขนครับพี่น้อง มันจะบ่มีขนมันจะเป็นมึนๆเรียบๆครับ นี่ครับใบ ใบมันแซงครับใบมันแซงจะเป็นเรียวๆครับ ครับผมพี่น้องครับสรุปผลงานมือนี้เด้อครับผมพี่น้องครับคลิปนี้อาจจะบ่เต็มที่ปานใด นะครับขออภัยพี่น้องหลายๆครับวันนี้มันค่ำแล้วครับผมพี่น้องบ่าวบอยก็มา ช่วงเที่ยงช่วงสิบ่ายโมงบ่ายโมงอีแม่นี่ว่าบ่ายโมงว่าซั่นครับ
ไป บ่ายโมงครึ่งตกประมาณ
มื้อนี้ค่ำแล้วครับผมบ่ายโมงครึ่งว่าซั่นบ่าวบอยมา ตัวสิเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องเอ้ยเรียนหน้าเรียนหลังนี่ครับของบ่าวบอยก็ได้ซ้ำนี้ครับ ครับคันพี่น้องบ่ตีว่าหัวน้อยหัวใหญ่ได้โลนึงพอดีครับนี่ครับ <laughs> อันนี้ของเมนิดครับ ของเมนิดมาแต่เก้าโมงครับเก้าโมงกว่าๆครับกับน้องเมฆครับ ก็ได้อยู่ครับผมพี่น้องของเมนิดได้งามอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยในดินถิ่นอีสานครับพี่หดินถิ่นอีสานสาวเมฆอีสานพอลอครับ เมื่อนี้กระท่อมหน่อยสามหลังครับ ขอฝากตอนวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮานะครับหาอยู่หากินแบบนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบอนครับผมกระท่อมน้อยสามหลังให้กำลังใจพี่น้องเด้อครับผมที่สู่เวียกสู่งานสู่ชีวิต บ่ว่าจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศก็ดีครับผมพี่น้องมื้อนี้บ้าวบอแล้วก็แม่นิดครับก็สิขอตัวเมื่อ บ้านก่อนนะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยว อันพ่อบ้านเพื่อนที่หิวข้าวว่าสันแม่นิดว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้บ้าวบอยก็ขอไว้สนิทสักก่อนครับพบพอกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนด้วยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
ไปออกไปลูก
หมุนนี่ครับผมพี่ยังมันนี่สิออกไปกับสิหมุนปลาไปได้ครับบัดนี้
มันไปมวนบ่
ฮะ
ไปมวนไปบ่
หมุนแต่ว่า
มันบ่มันบ่คือเก่าบ่
บอแต่ว่าผมกับอันนี้มาอยู่
เออไปไปหมุน
ผมแปลงมาอยู่ เราสิพาพี่น้องย่างไปแบบ
ไปผุนมันย้อนมันสิโดน นี่เฮาสิย้อนไปผุนมันสิโดน
แม่นคันสีไปทั้งพุ่นกับไกลครับมันสิโค้งไปไกลแต่ว่าสิพาแม่เพิ่นรับไปนี่ครับแต่ว่าหกครับผมพี่น้องบ่ต้องห่วงครับเรื่องหก ไปครับผมพี่น้อง
เดินเอาเสียม
สิพาพี่น้องย่าง พาอีเมียเราหมุนป่าก่อนครับผมมาเบิ่งบรรยากาศเด้อครับ
อิ่มแล้วก็ชวนคนมาเต็มว่ะ
คันมาหลายคนเนี่ยรับรองแปลนอยู่ครับผมพี่น้อง ผู้นั้นย่างผู้นี้ย่าง
โอ้ยคนหัวหัวมันก็
แม่ตอนนั้นเขากลนเอาอยู่นี่แม่ แม่ แม่ ปีกายนี่เขากลนเอาอยู่นี่
เก่าหลายคนขนาดเที่ยวกัน
ยอแม่บ่ยอเบิ่งบ่แม่ ยอเบิ่งบ่
ก็
มือรุ่นเนาะมือรุ่น
มาใหม่ลูกป้าคนละเครือมันปู นั่นนั่นนั่น มีสาแล้วบอย
พุ่นน่ะเบิ่งติ จักแม่นบ่แม่น
แมน ไปมองมา
นี่เด้ ผมกระตุนยอดลงมาใส่เหรอ
นี่แหละธรรมดาสิมาสู่นี่
นี่พี่น้อง มาเบิ่งเครื่องครับสวัสดีครับ ของจริงครับของจริง หมุนครับของจริงครับ
แม่นบ่ล่ะลูก
แม่นแม่แม่น
ถ้าแม่ตกแก่ซะ
พี่น้อง
มันเขียนมันเขียนยางลบขา
ข้างเปลี่ยนไปไกลครับผมพี่น้อง
นั่นขอโทษนั่น
ฮัลโหลเมื่อน้ำผมก็ได้บ่ต้องอีพอมาครับหรอก
ถามก็เพียงมือเพียงพอว่างอยู่ ว้าวมันไปได้สมบูรณ์ลูก
ได้ลูกมานี่แหละยังมาโหลด ที่พามา
แม่มาโทษจับ
ฮัลโหล
เออ
หกหก
บ่แล้วบ่ได้บอกเด้
โอ้ยเหม็นเครียดตดมา
จันบ่ได้มาบ่อยว่าสิมาส่งอยู่ว่าเป็นหยังก็ต้องออกมา อ้ออ้ออ้อ
นี่พี่น้องเห็นเห็นแตงแต้นอันนี้ เคี่ยมันแซงเลยครับผมพี่น้องนี่ ใบยาวๆเรียวๆนี่ครับ
เดี๋ยวเขาต้นไม้เหม็นห่วยๆเดี๋ยว
นี่เคี่ยต้นไม้พี่น้องเบิ้งนี่สังเกตเบิ้งครับ เห็นแล้วเห็นแล้วครับเนี่ยมันตำดังอ่ะพี่น้อง นี่ นี่เคี่ยต้นไม้ครับ ใบคือกันกับมันแซงครับผมพี่น้องนี่ ใบจะเป็นยาวๆตัวนี้กับเป็นใบมันแซงนี่ครับนี่ นี่แม่เนาะตัวนี้มันแซงครับนี่
ใบลื่นๆมัน
ครับใบลื่นๆมันแซงอันนี้เป็นใบหยาๆมีขนด้วยนี่พี่น้อง มันจะมี นี่ลักษณะนะครับพี่น้องสังเกตเบื้องดีๆครับจะเป็นขนนะครับ
แซง
ใบตดหมาครับอันนี้ใบมันแซงครับนี่อยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง ใบมันแซง
เลยไปลูกไป
โอ้ยอยากเห็ดข้าวโป่งกินเนาะแม่เนาะ <laughs> อยากอยากกินข้าวอันนั้นไหมแม่เขาอย่างก่อนที่แม่เอาให้กินไหม ข้าวตดหมาน่ะแม่แซ่บ
เดี๋ยวต้องกินกันนะออกมาสามคำต้องกินทำไมจักเอ็มมาเมียข้างมากข้างเมียมา
ๆนี่แหละผมหมุนมานี่แหละ ผมมาคนเดียวผมก็เลยแบบวิบวิบวิบ
โอ้
เหยียบตด
โคตรหาเนี่ย งูเหลี่ยมเอ้ยหลีกเด้อหลีกเด้อ โอ๊ยตกแก้ตกแก้
แม่กระเบิงหิมเสเนี่ย
เบิ่งอยู่นั่นน่ะขามันยืนก่อน แม่แม่เราถึงห้อยลูกมาพี่เด้อนี่บอย
ฮะ
พี่บอยขึ้นมาเพิ่ง
เอาเอาเอา
นี่เดี๋ยวห้อยมาอยู่หนูกันงานก่อนแม่นี่
โอ้
อืมอันนี้บ่แม่นลงไปหินเซ่
นี่ความจริงความจริงความจริง เอาความจริงว่าโลดพี่น้อง กว่าสิได้มัน เฮ้ย กว่าสิเขากว่าสิออกได้ก็ประมาณนี้แหละครับ
ไปแห้งเลยไป
อิหยังก็แม่
ไปที่ ทางไหนมา
ค่อยๆย่างได้แม่ ไกลแล้วแม่ไกลแล้ว
เฮ้ย อะไรล่ะ
พอก็มาบุกให้เพิ่นก่อน
เพิ่นบ่ได้เอาเสียงสั่งทั้งลุง เสียงว่าอยู่ค่ะ
เออ เฮ้อเฮ้อ โอ้ย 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 น้ำลายแห้งแล้วปะเนี่ย ปากแห้งแล้วพี่น้องเลย
นี่มองเนี่ยเป็นหัวเป็นหัวที่เขาจะเอา
มาเด้อแม่ บ่เห็นส่วนผมดิ สิเข้าไปนี่ได้อครับ ให้ผมหยอเบิ่ง บัว มามา เอ้ย เออ เออ เอ้ย เฮ้ย สอดแล้วพี่น้องสอดแล้ว มาเบิ่งวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเลยครับ เฮียพี่
เนี่ยไงสิ
บ่เหลียวง่ายเด้พี่น้อง เบิ่ง ชีวิต สู่ชีวิตไปเรื่อยๆครับ
มันไผน้องเบาอยู่หันมาเอาสามเท่ได้เพิ่น พอดีบ่
โอ้ยพี่น้อง ข้ามไปพูนครับต้นไม้ สองต้น ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่สองต้นเหมือนครับผม
มาเอาอาคารเนี่ย มาเอาอาคารเนี่ยสิให้เก้าบาท
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ครับรู้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับจบคลิปนี้เพื่อเพียงแค่นี้ซะก่อนครับผมสวัสดีครับ